สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวเคสนะคะ คนไข้ที่เป็นต้อเนื้อและได้รับการลอกต้อเนื้อ ซึ่งต้อเนื้อนี่เองค่ะเป็นโรคที่พบบ่อยโดยเฉพาะคนที่ได้ออกแดดแล้วก็เจอลมอยู่เป็นประจำไปดูกันเลยค่ะ เคสนี้นะคะ คนไข้เป็นต้อเนื้อค่ะ บริเวณหัวตานะคะ ลักษณะของต้อเนื้อมีขนาดกลางถึงขนาดใหญ่เลยทีเดียว ซึ่งส่งผลให้คนไข้มีอาการระคายเคืองตาแสบตา และบางครั้งนะคะ ก็มองไม่เห็น เนื่องจากต้อเนื้อเนี่ยทำให้มีสายตาเอียงด้วย แล้วก็แบบเหมือนขอบของมันก็เข้ามาแบบจางๆที่บริเวณรูม่านตาด้วย ก่อนลอกนะคะก็ต้องตรวจละเอียดทุกขั้นตอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการดูช่องหน้าม่านตานะคะ ดูขั้วประสาทตา และดูโรคตาอื่นๆนะคะ ที่จะช่วยดูว่าเฮ้ยมีปัญหาในการมองเห็นจากโรคตาอื่นๆหรือเปล่า เคสนี้นะคะหมอจึงแนะนำการลอกต้อเนื้อนะคะ โดยวิธีการใช้เนื้อเยื่อลกนะคะ ติดกาวนะคะ ยึดกราฟนะคะ ด้วยกาวชีวภาพนะคะ เพื่อลดการฟื้นตัวนะคะ ฟื้นตัวได้รวดเร็วนะคะ แล้วก็มีความบอบช้ำน้อยเจ็บน้อย และที่สำคัญไม่ต้องมาตัดไหมค่ะ ทำเสร็จทันทีนะคะ คนไข้ก็ได้รับการใส่คอนแทคเลนส์นะคะ เพื่อให้สามารถที่จะมองเห็นหลังผ่าได้ทันที แล้วก็ใช้สายตาได้ทันทีหลังผ่าค่ะ โดยปกติหลังลอกต้อเนื้อแพทย์ก็จะนัดติดตามอาการอย่างใกล้ชิด เพื่อป้องกันไม่ให้ต้อเนื้อเนี่ยกลับมาอีก และมีการแนะนำป้องกันแสงแดดนะคะ โดยเฉพาะการใส่แว่นกันแดด ป้องกันฝุ่นลม หรือใส่หมวกปีกกว้างใช้ร่มกันแดดเป็นต้น ใครมีอาการตาแดงหรือว่ามีเยื่อสีขาวๆเข้ามาที่กระจกตา หรือว่าที่เรียกว่าตาดำแนะนำให้รีบพบจักษุแพทย์นะคะ เพราะถ้าปล่อยไว้เนี่ยถ้ามันเป็นก้อนใหญ่ เป็นเนื้อใหญ่ขึ้นมาเนี่ยจะมีผลต่อการมองเห็นได้ และนี่นะคะก็เป็นต้อเนื้อของคนไข้ที่ได้รับการลอกไปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ